น้ำเต้า ปลา
ไม่คูณให้ผมด้วยยังไงมันไม่คูณ
เสือ
บวกมาอีก180ฮะ
Okay. Yeah.
กราบสวัสดีนะครับผมชาน้ำเต้าปูปลาทุกคน กลับมาอยู่กับช่องน้ำเต้าปูปลากับบังเบิร์ดนะฮะขอใส่เอี่ยวๆไปก่อนทั้งหน้าละกันนะ มาดูซิว่ามันจะออกอะไรอ่ะอยู่ที่ว่ามันจะคูณให้ผมหรือเปล่า เอี่ยวแม่งทุกทางอ่ะดักไว้ก่อนเลยฮัลโหล น้ำเต้าปลามาแล้วไก่
น้ำเต้า ไก่ ปลา
เป็นไงล่ะกำไรบวกมา300อ่ะเอี่ยวแม่งอย่างเงี้ยแหละ ทำคูณมาก็ได้ เอี่ยวแม่งทุกทางฮะบอกไว้เลยนะไม่รู้จะแทงอะไรก็เอี่ยวๆไปก่อนเถอะ ทำมาตกคูณมาก็ รวยกันเลยทีเดียว อุ้ยอะไรมันมีดาวกระพริบด้วยคืออะไรวะ เฮ้ยมันมีดาวกระพริบวะเฮ้ยคืออะไรอ่ะ ปลากับอะไร ปลากับน้ำเต้าไม่คูณด้วยเฮี้ยจริงๆฮัลโหล
น้ำเต้า ปลา ปลา
มันไม่คูณให้ผมเลยนะไปฮะเอี่ยวแม่งทุกทางฮะดักไว้หมดฮะ อะไรครับเนี่ย น้ำเต้าปลาโหน้ำเต้ามาปลามา3ตาเลยนะเฮ้ยขอเอี่ยวไปก่อนนะฮะยังไม่ใส่เต็มนะเพราะว่ากลัวเหลือเกินฮะ กลัวตังจะหมดอะดี มาฮะปูกุ้งมาเอี่ยวแทงเอี่ยวไปแล้วโอ้โห
ปู ปลา กุ้ง
โอ้โห ไปฮะสูตรเดิมมาเอี่ยวทุกทางฮะเมื่อกี้ปูปลากุ้งนะปูปลากุ้ง แทงแม่งให้หมดนะน้ำเต้าไก่ไม่แทงคือมันออกแน่นอนเชื่อผมดิอะไรที่ผมไม่แทงแม่งออกหมดน่ะเชื่อดิฮัลโหล จริงเห็นไหมคุณน้ำเต้าไก่น้ำเต้าไก่มาแน่นั่นไงไก่กับน้ำเต้า โอ้โหโชคดีไป
ไก่ ปลา
ยังโชคดีอยู่ฮัลโหล
กุ้ง
ขึ้นมา1,000แล้ว ปลาไก่กุ้งนะ แทงแม่งทั้งหน้าเลยอะ ตกคูณตรงไหนก็รวยอะบอกเลยนะ แทงแม่งทั้งหน้าแล้วอะไม่รู้นะถ้าไม่ออกมาก็จบอะ อ่ะไก่กับอะไรลูก ไก่ปลาเสือนะ
ไก่ เสือ ปลา
ไม่คูณเลยนะฮะมันไม่คูณให้ผมเลยนะฮะทุกคน อ่ะฮะสูตรเดิมเลยฮะ แทงแม่งทั้งหน้าฮะบอกไว้เลยเสี่ยวกันแน่นอนแทงทั้งหน้าฮะ มันต้องแทงทั้งหน้านะน้ำเต้านะ ลุ้นแม่งฮะ สนุกดีเหมือนกันนะฮะ แทงทั้งหน้าไปเลย โอ้โหคูณตกคูณอะไรเดิมพันไป900ฮะเสือน้ำเต้านะ
น้ำเต้าปลา
ไม่คูณให้ผมด้วยยังไงมันไม่คูณ
เสือ
บวกมาอีก180ฮะ เอาอีกฮะท่านผู้ชมไม่พอแค่นี้แน่นอนนะ ไปฮะลงทางหน้าไปเลยหวานหวานกระจายกระจายกันไปฮะ โอ้โหดูลายตอนนี้ดิปลาแม่งมาทุกหน้าฮะโอ้โห เฮ้ยโอ้โหคูณแค่นั้นเองฮะ กุ้งกับอะไรกุ้งกับอะไรลูก กุ้งไก่ปลาฮะ
ปลา ไก่ กุ้ง
บวกมาแทงต้องแทงทั้งหน้าโอ้โหบวกทีละ180เลยนะพอฮะพอฮะ กำไรแล้วครับผมนะ ถ้าชอบนะครับผมนะลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยทุกคนมาแทงด้วยกันนะน้ำเต้านะ ตามมาได้เลยนะลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังหน่อยละกันสำหรับวันนี้ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ น้ำเต้าไก่ โอ้โหพลาดและเขินเลย ไก่มาก็ยังดีวะ
ปลา ไก่
ไปแล้วนะ
เสือ